สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับมาสเตอร์ต้น ในรายวิชาประวัติวรรณคดีไทยสอง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ในหัวข้อเรื่องหัวใจนักรบ ซึ่งเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้น มาดูกันเลยครับ บทละครพูดเรื่องหัวใจนักรบ เป็นพระราชนิพนธ์ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นบทละครพูดที่ปลุกใจให้รักชาติ โดยเรื่องนี้ได้รับการตีพิมพ์หลายครั้ง เป็นที่แพร่หลายในหมู่นักศึกษาและผู้ที่สนใจในบทพระราชนิพนธ์ บทพระราชนิพนธ์เรื่องหัวใจนักรบ เป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ทรงพระราชนิพนธ์ขึ้นในช่วงที่เกิดสงครามแถบประเทศยุโรป โดยมีจุดมุ่งหมายในการแต่งเพื่อใช้เป็นบทสำหรับเล่นละครพูด ปลุกใจให้คนไทยตระหนักถึงความรักชาติ ความเสียสละเพื่อชาติบ้านเมือง และอีกประการหนึ่งนั้นเพื่อให้คนไทยได้เห็นความสำคัญของเสือป่า ลักษณะคำประพันธ์ แต่งด้วยรูปแบบคำประพันธ์ประเภทร้อยแก้ว ส่วนของเนื้อเรื่องนะครับ จะกล่าวถึงพระภิรมย์วรากรที่ต่อต้านการเป็นเสือป่า และไม่เต็มใจให้ลูกของตนไปเป็นลูกเสือ เนื่องจากเห็นว่าเป็นการเสียเวลาที่จะไปฝึกการทหาร ต่อมาข้าศึกได้เข้ามายึดบ้าน และคนในครอบครัวของพระภิรมย์เป็นตัวประกัน และบังคับให้บอกความลับทางการทหารของฝ่ายไทย หลังจากนั้น พระภิรมย์จึงได้เกิดความสำนึกรักชาติขึ้นมา ในตอนท้าย พระภิรมย์เห็นถึงประโยชน์ของเสือป่าในการปกป้องประเทศ จึงตัดสินใจเข้าร่วมเป็นเสือป่า และไม่ขัดขวางการแต่งงานของลูกสาวกับผู้บังคับหมวดกองร้อยเสือป่า ส่วนต่อมานะครับ คุณค่าของเรื่องหัวใจนักรบ คุณค่าด้านแรกด้านวรรณศิลป์ ใช้ถ้อยคำได้เหมาะสมกับตัวละครแต่ละตัว จึงสามารถสร้างความสมจริงได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งการโต้ตอบของตัวละคร ได้รับการยกย่องจากวรรณคดีสโมสร ให้เป็นยอดของบทละครพูด เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด เพราะเป็นวรรณคดีที่ช่วยส่งเสริมความรักชาติ และความสามัคคีของคนในชาติ อีกทั้งบทสนทนาของตัวละครเหมาะสมกับบทบาท มีคำพูดกระทัดรัด เข้าใจง่าย มีความหมายลึกซึ้ง โครงเรื่องแนบเนียน ดำเนินเรื่องไม่สับสน และสุดท้ายนะครับ ด้านสังคม คือข้อคิดที่ได้จากเรื่อง เนื้อหาของเรื่องเป็นการปลุกใจให้รักชาติ รู้จักการเสียสละ และปฏิบัติตามหน้าที่ของตนในการเป็นพลเมืองที่ดี บทละครพูดเรื่องนี้จึงมีความสำคัญในฐานะบทบันทึกทางประวัติศาสตร์ ที่ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของเสือป่าในยุคสมัยนั้น เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องหัวใจนักรบ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ